หูฟัง เมาส์ คีย์บอร์ด gadget ไอที gaming gear อยากแรงไม่จำเป็นต้องแพง ติดตามชมได้ในการโชว์ของถูกถูกถูกร้อยเดียวก็เฟียวได้
โยโย สวัสดีครับทุกๆคนฮะก็กำลัง ฟังเพลงอยู่เพลินๆเลยทีเดียวนะครับกับหูฟังตัวเทพตัวแรงราคาไม่แพงอันนี้นะฮะก็ แหมเสียงมันเพราะดีจริงๆเลยเบสนี่แบบกระพือตึบตึบตึบหน้าสั่นเลยทีเดียวนะครับโอ้โหยิ่งเพลงร็อกเพลงเมทัลนี่เรียกว่า เหมือนแบบเอา vibrator มานาบหน้า vibrator ที่ใครเคยดูของ เอ วี นะที่มันเปิดสวิตช์แล้วจะสั่นแอดอะเอามานาบหน้าอย่างเงี้ย อย่างนี้แหละจริงๆนะผมไม่ได้โม้นะครับแล้ววันนี้ครับก็อย่าพูดพร่ำทำเพลงเสียเวลาเรามาอยู่ในการโชว์ของถูกกับ Admintun และหูฟัง Oker X เก้าสิบสาม ตัวนี้นี่เองนะฮะโอเคเราไปดูโพลก่อนเลยนะครับวันนี้นะฮะ โอเคครับเปิดโพลเลย หูฟังเทพช่วยเล่นเกมดีขึ้นจริงหรือไรหรือไม่หรือไรเอ๊ะเดี๋ยวจริงหรือไรนะฮะก็จริงสิยิ่งแพงเลยยิ่งดีนะฮะหรือไม่จริงอ่ะอยู่ที่คนเล่นฮ่าฮ่าใช่หรือเปล่า สวัสดีต้อนรับ user ทุกๆคนนะครับกับเวลาห้าโมงเย็นยามบ่ายกับรายการโชว์ของถูกกับ Admintun นี่เองนะครับผมวันนี้ผมก็มาอยู่กับหูฟัง Oker X เก้าสิบสาม ตัวนี้นะที่ผมกำลังใช้ฟังอยู่นี่เลยนะครับผมหลายคนอาจสงสัยว่าไอ้หูฟังตัวนี้เนี่ย มันเป็นหูฟัง Oker หลายคนคงรู้สรรพคุณ Oker ว่าทนถูกถึกนั่นเองนะครับจากจีนด้วยนะฮะซึ่งก็ดูหน้าค่าตาแล้วเนี่ยลองดูลองทายราคากันมามันราคาเท่าไหร่นะฮะลองทายราคากันดูนะครับ หกร้อยห้าสิบ แปดร้อยเก้าสิบ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ แปดเก้าเก้า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบ เอ้ยเห็นคนไทยถูกเว้ยโอเคเรามาเฉลยกันเลยดีกว่ากับหูฟัง Oker X เก้าสิบสาม ตัวนี้นะฮะราคามันอยู่ที่ เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทเท่านั้นสั่งซื้อจาก Lazada อ่า เก้าร้อยแปดสิบห้า บาทแน่นอนมันไม่เกินพันนะครับโอเคเป็นหูฟังแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นะฮะดูด้านข้างด้านข้างและก็ด้านหลังนะครับหลายๆคนอาจจะมองว่าเฮ้ยทำไมมันหน้าตามันดูจีนจังวะจีนหรือเปล่าไม่แน่ใจนะแต่ผมมองรู้สึกว่ามันสวยด้านข้างด้านหน้าด้านหลังด้านบนประมาณนี้เลยนะครับเรียกได้ว่ามันเป็นอะไรที่ perfect แล้วก็หลายๆคนอาจจะตามหาหูฟัง character ประมาณนี้อยู่นะฮะ ความสวยเนี่ยแล้วแต่คนมองนะฮะแต่ในส่วนของประสิทธิภาพการทำงานแน่นอนว่ามันเป็นหูฟังแบบ ที่เรียกว่า เจ็ดจุดหนึ่ง Channel นะครับสมมติอ่ะทิศทางลำโพงนะหูฟังอยู่ตรงนี้นะครับ ตรงหน้านี้ หนึ่ง จุด ตรงหน้านี้ หนึ่ง จุด ตรงนี้ สอง จุด สอง จุดอยู่นี้ จุดที่ สอง อยู่นี้ก็เป็น สาม และ สี่ ห้า หก เจ็ด อยู่ด้านหลังนะฮะ แล้วก็อีก หนึ่งจุดหนึ่ง ก็คือเป็นซับวูเฟอร์นั่นเองนะครับ ซึ่งหูฟังตัวนี้เนี่ยก็จะสามารถจำลองเสียงออกมาเป็นรอบทิศทางได้เลยที่ว่า ทรี ดี Surround นั่นเองนะครับ แต่เจ้าตัวนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะถามว่ามันถอดรหัส ดี ที เอส ไม่ได้ได้หรือเปล่านะฮะตอบเลยว่าไม่ได้นะครับ ตัวนี้ไม่ได้ support มาขนาดนั้นเนาะ ถ้าถอดรหัส ดี ที เอส ได้นี่ก็ต้องเป็นหูฟังระดับ High End ขึ้นไปนะฮะ ดูกล่องดูกล่องกันก่อนดูกล่องกันก่อนแน่นอนว่ากล่องก็หน้าตาค่อนข้างที่จะดูจีนสักเล็กน้อยนะ จับปั๊บแม่งจีนชัดๆเลยทีเดียวนะครับ ถ้าเอาไปใส่แพ็กเกจที่มันดูมีกำมะหยี่หุ้มอะไรมากกว่านี้หน่อยอาจจะทำให้มันแพงขึ้นสักเล็กน้อยนะ แต่ผมว่ามันจะน่าจะดูดูน่าดูมากขึ้นนะครับ ก็จะมี สอง สีด้วยกันได้แก่สีดำนะครับ แล้วก็สีทองนะฮะ สีทองสีน้ำตาลนั่นเองนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นในส่วนของ detail รายละเอียดข้อมูลเชิงลึกต่างๆนะฮะเป็นหูฟังที่มีความดังสูงสุดอยู่ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เดซิเบลนะครับ อย่าเปิดดังมากไม่ดีต่อสุขภาพหูนะ output power อยู่ที่ สิบห้า เมกะวัตต์นะครับ ก็ถือว่า เล็กๆ น้อยๆกำลังน่ารักกระชับจุ๋มจิ๋มนะ ความยาวสาย สองจุดสี่ เมตรนะครับ แล้วก็ส่วน connector เป็น ยู เอส บี นะฮะ แน่นอนมาเป็น ยู เอส บี นะครับ เพราะว่าตัวนี้เนี่ยมีระบบจำลองเสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ถ้าสังเกตว่าหูฟังแบบ high-end ทั่วๆไปเนี่ยนะฮะ ก็จะมีสายแบบ ยู เอส บี มาให้ทั้งหมดเลยนะครับ โอเคนะฮะ ในส่วนของกล่องก็หน้าตาประมาณนี้นะ ซ้ายขวาหน้าหลังก็บอก detail เล็กๆ น้อยๆ ต่างๆ นะครับ ภายในกล่องก็มีตัวหูฟังนะฮะ แล้วก็มีเป็น ดี วี ดี driver ขึ้นมาอีกหนึ่งแผ่นนะ ตอนนี้แล้วก็ไม่ต้องมาสนใจนะครับ เรื่องกล่อง เรามาดูที่ตัวหูฟังกันก่อนดีกว่านะครับ หูฟัง หูฟัง หูฟังนะครับ เริ่มจากตรงส่วนนี้เลยที่รองรับน้ำหนักหัวนะครับ ตรงนี้ก็ค่อนข้างที่จะสวยงามนะออกแบบมาเป็นอย่างดีนะครับ อ่า ก็จะเป็นในส่วนของตรงนี้จะหุ้มหนังนะฮะ หุ้มหนังมาอย่างดี ปั๊มในนูน Oker นะฮะ ส่วนด้านหลังนะครับก็นี่เลยนะฮะ มีหมุดยึดมาให้สองหมุดนั่นเองนะครับ ซึ่ง วัสดุวัสดุของเจ้า เอ็กซ์ เก้าสิบสาม ตัวนี้เนี่ยเขาบอกไว้ก่อนเลยว่า อ่า มันเป็นพลาสติกทั้งนั้นเลยนะครับ พลาสติกนะฮะ มีส่วนโลหะแค่ส่วนเดียวก็คือตรงนี้นะครับ ตรงที่เป็นตัวยืดอะตัวยืดอะตัวรับน้ำหนักส่วนโค้งหัวตรงส่วนนี้นะครับ แต่ในส่วนอื่นอย่างเช่นในตรงตัวหมุดยึดตรงนี้กับตรงนี้ แล้วก็ในส่วนหมุดยึดสองข้างนี้ก็เป็นพลาสติกอีกเช่นกันนะ แต่ผมว่าถ้า Oker เนี่ยอัปเกรดตัววัสดุขึ้นมานิดหน่อยเป็นวัสดุอลูมิเนียมเนี่ยจะสามารถทำให้มันดูดีดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นนะครับผม อ่า แล้วก็ด้านข้างครับจะมีในส่วนของโลโก้สกรีนไม่ใช่โลโก้ดิ เป็นเหมือนอ่าเป็นป้ายซิลิโคนนะฮะนูนๆมาตรงนี้นะครับ เอ็กซ์ เก้าสิบสาม นะฮะถึงดูไม่แพงแต่ก็ดูสวยงามนะครับ ประมาณนี้เลยนะฮะ ด้านข้างนะครับ ด้านข้างบุด้วยตะแกรงนะครับ ตะแกรงสีดำๆตรงนี้นะ ก็จะมีลาย Oker ด้านใน ลาย Oker ตรงนี้นะครับ ก็จะมีในส่วนนี้ด้วยไฟ อาร์ จี บี นะ เปลี่ยนสีได้ เดี๋ยวเสียบสายให้ดู ฟับฟับฟับ เสียบเข้าไป ฟับ นี่ไงนะฮะ ก็จะเห็นว่ามันมีแสงไฟข้างในด้วยนะครับ ซึ่งก็ อาจจะไม่ใช่แบบแสงไฟละเอียดอะไรมากมายอาจจะเป็นดวงตรงกลางนะฮะแล้วก็แผ่ไปรอบทำให้แสงเนี่ยมันกระจายไม่สม่ำเสมอกันแต่ก็ดูสวยงามนะฮะตรงนี้นะฮะตรงนี้จะมีติ่งเล็กๆยื่นออกมานะครับเป็นติ่งเสี้ยวหนึ่งนะฮะก็คือไมโครโฟนนั่นเองนะครับซึ่งไมโครโฟนตัวนี้สามารถยืดออกมาได้วิธีการยืดครับยืดมา ยืดออกมาสิวะ ออกมาสิวะเออออกมาแล้วนะฮะ ก็เป็นไมโครโฟนนะครับซ่อนอยู่ภายในหูฟังนะฮะเป็นสายอ่อนนะครับเป็นสายอ่อนส่วนปลายสายก็จะเป็นแหล่งของการติดตั้งไมโครโฟนนะฮะประมาณนี้นะครับมีแสงไฟเรืองๆอยู่ปลายสายด้วยนะครับก็ถือว่าเป็นหูฟัง gaming ตัวหนึ่งที่สามารถรองรับการใช้งานได้อย่างหลากหลายนอกจาก เสียงแบบ เจ็ดจุดหนึ่ง แล้วก็ยังมีไมค์มาให้ด้วยนะซึ่งไมค์ก็รองรับเสียงพูดได้ดีผมลอง test มาแล้วนะแต่ตอนนี้อาจจะไม่ได้ test ให้ชมนะเพราะว่าระบบมันไม่ค่อยอำนวยเท่าไหร่นะสำหรับการ test กับไมค์ตัวนี้นะครับโอเคถ้าใครอยากได้นะครับถ้าใครอยากได้ก็อย่าลืมนะฮะกดติดตามไลค์แชร์คอมเมนต์ด้วยนะครับผมแล้วก็จะได้ลุ้นรับหูฟัง Oker X เก้าสิบสาม ตัวนี้ไปแบบฟรีๆเลยเรียกได้ว่ารีวิวจบปั๊บจับแจกปุ๊บแล้วก็เอาตัวนี้ที่ผมรีวิวอยู่เนี่ยเอาไปใช้งานที่บ้านได้เลยนะฮะโอเคในส่วนของการปรับแต่งด้านหลังนะฮะก็จะมีในส่วนของแค่สองส่วนเท่านั้นเองนะครับสองส่วน ก็คือมีส่วนของ scroll ตรงนี้ scroll ส่วนของการปรับเสียงนะฮะปรับเสียงก็เลื่อนขึ้นเลื่อนลงได้ปรับเสียงก็ไม่ต้องไปปรับในในคอมพิวเตอร์นะครับปรับในหูฟังก็ได้นะตรงปุ่มนี้นะครับปุ่มนี้ไม่ใช่ปุ่ม mute ไมค์แต่อย่างใดนะมันคือปุ่ม vibration นะครับคือระบบสั่นนะฮะหูฟังนี้จะมีระบบสั่นอยู่ข้างในด้วยนะครับที่ผมจั่วหัวจั่วหัวไว้ว่า ฟังแล้วน่ากระพือเลยทีเดียวนะฮะกดลงไปเป็นการปิด vibration กดอีกทีหนึ่งก็จะเป็นการเปิด vibration การใช้งานก็มีแค่นี้เรียกได้ว่าง่ายๆแบบมินิมอลมินิมอลซึ่งส่วนอื่นๆก็ค่อนข้างที่จะออกแบบมาอย่าง ทนทานนะครับไม่ต้องกลัวมันจะหักงอง่ายนะลองยืดให้ดูนะครับประมาณนี้นะประมาณนี้เลยนะครับไม่ต้องกลัวว่าหัวใหญ่จะใส่ไม่ได้อะไรประมาณนั้นนะส่วน ear cup สองข้างนะครับก็สามารถบิดหมุนได้ด้วยนะ ตรงส่วนวัสดุบุหูนะครับบุตรงนี้นะฮะก็จะทำมาจากหนังนะครับเป็นหนังเทียมนะฮะก็จะผลิตจากในจีนปุ๊บก็จะมีในส่วนของ ear cup เนี่ยกว้าง อยู่ราวๆสี่สิบมิลลิเมตรนะฮะซึ่งเจ้าส่วน ear cup เนี่ยก็มีความนุ่มอยู่นะอาจจะเป็นแบบไม่นุ่มอะไรมากนักนะครับเป็นหมอฟองน้ำธรรมดาหุ้มด้วยหนังเทียมวัสดุการตัดเย็บค่อนข้างจะโอเคเลยทีเดียวนะไม่ต้องห่วงว่ามันจะปุมันจะปริมันจะปลิ้นอะไรออกมานะครับเขาตัดเย็บมาอย่างดีด้วยการเดินฝีเข็มแบบ ที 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 รอบๆ ear cup เลยนะฮะสามารถใส่เข้าไปได้สบายไม่ต้องกลัวว่ามันจะรัดหูอะไรมากมายขนาดนั้นนะครับซึ่ง คนที่ หูใหญ่เนี่ยไม่ต้องกลัวว่ามันจะหูจะล้นไปเบียดกับขอบขอบ ear cup ด้านในนะไม่ต้องห่วงเลยนะครับอีกทั้งยังใส่สบายด้วยแต่หูฟังตัวนี้เนี่ยค่อนข้างที่จะรัดอยู่สักนิดหนึ่งนะสำหรับคนที่ไม่ชอบหูฟังรัดๆมากตัวนี้อาจจะไม่ไม่ไม่ตอบโจทย์สักเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ในส่วนของคนใส่แว่นนะครับคนใส่แว่น ผมก็เป็นคนใส่แว่นเองเนี่ยก็อาจจะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่นักนะครับเพราะว่าหูฟังมันรัดมากนะครับทำให้เวลาใส่เนี่ยมันจะรัดกับขาแว่นนะรัดกับขาแว่นมากเกินไปนะครับทำให้ใส่ไม่สบายมากนักแล้วก็หูฟังมันจะไปกดขาแว่นขาแว่นก็จะไปกดข้างหูด้วยทำให้แบบเจ็บชาใส่นานมากไม่ได้นะตัวนี้ก็จะไม่เหมาะนะครับซึ่งก็อาจจะต้องปรับปรุงสักเล็กน้อยนะสำหรับตัวนี้อาจจะต้องให้ตัว ear cup เนี่ยนุ่มขึ้นมาสักนิดหนึ่งนะฮะส่วนตัวเอา housing ต่างๆเนี่ยก็ถือว่าเป็นพลาสติกก็แก๊กนิดหนึ่งนะครับเป็น เอ บี เอส แบบกึ่งเงาสะท้อนฮะฝังแบบ เป็นเงาทองประกายนะครับก็สวยงามนะฮะสวยงามแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยควรจะเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมเนาะตรงนี้ถ้าเปลี่ยนเป็นอลูมิเนียมทั้งหมดเนี่ยวัสดุดีขึ้นเนี่ยสัก สองพัน นะผมว่ากำลังโอเคเลยนะครับแล้วก็ในส่วนของนี้นะครับก็ ยืดได้นะยืดได้ประมาณ เยอะเลยทีเดียวนะฮะ ประมาณสักสองเซนติเมตรนะครับประมาณนี้ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของอ่าไว้รองรับการยืดต่างๆนะฮะให้มันคืนรูปนั่นเองนะครับก็ detail หูฟังต่างๆก็ประมาณนี้นะฮะมาดูในส่วนสายกันบ้างนะครับสายในส่วนสาย สายนี้นะฮะก็จะเป็นสายแบบไม่ใช่สายถักนะเป็นสายขนาดใหญ่ประมาณเจ็ดมิลลิเมตรนะฮะถือว่าใหญ่มากเลยทีเดียวนะเป็นสายหุ้มฉนวนแบบประกายเงินนะครับก็เรียกได้ว่าสายเนี่ยสวยมากเลยนะพร้อมตัวกรองสัญญาณตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้หนึ่งจุดนะฮะในส่วนของปลายสายนะครับเป็นหูฟัง เอ่อ เจ็ดจุดหนึ่ง ก็แน่นอนว่าย่อมมากับ ตัว connector แบบ ยู เอส บี ด้วยนั่นเองนะฮะก็ ยู เอส บี เนี่ยออกแบบมาค่อนข้างที่จะใหญ่โตนะฮะจับหยิบจับง่ายนะครับสามารถจับตรงโคนสายเสียบเข้าได้ง่ายๆเลยไม่ต้องห่วงว่าเอ้ยมันจะหักงออะไรง่ายหรือเปล่านะสายยาว สองจุดสี่ เมตรนะครับ ยาวสะใจคนใช้งานนะฮะไม่ต้องกลัวว่าจะเอาไปเสียบสายเดสก์ท็อป พี ซี เครื่องที่บ้านไม่ไหวอะไรประมาณนั้นนะครับผม สามารถสั่งซื้อได้จากทาง Lazada นะฮะผมไปสั่งซื้อจาก Lazada มาราคาไม่แพงมากแถมใช้โค้ดส่วนลดอีกก็ถือว่าเป็นหูฟังอีกตัวหนึ่งที่คุ้มค่าคุ้มราคานะฮะถ้าไปฟังเพลงนะครับอาจจะไม่เหมาะนะไม่เหมาะแต่ก็สามารถฟังได้แต่อาจจะไม่เหมาะนะสำหรับคนที่ต้องการแบบว่าเสียง perfect ความกว้างความกระชับเบสเสียงกลางแหลมอะไรประมาณนั้นอาจจะไม่เหมาะนะฮะแต่ก็คนที่เอาไปเล่นเกมหรือดูหนังเนี่ยโอเคตัวนี้ถือว่าใช้ได้นะครับในเรื่องอรรถรสของการใช้งานเนี่ยถือว่าโอเคเลยสำหรับตัวนี้นะโอเคประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ detail รายละเอียดของเจ้าตัว X เก้าสิบสาม นะฮะประมาณนี้นะครับใครอยากได้ก็ไลค์แชร์คอมเมนต์กันมานะครับตัวฟังก็ทนทานมีประกันมีประกันหนึ่งปีนะครับประกันหนึ่งปีตัวนี้นะฮะประมาณนี้เลยนะครับเดี๋ยวลองใส่ดูนะใส่ดู ใส่ดูก็ประมาณนี้หูฟังแม่งจะใหญ่ไปไหนวะเนี่ยรู้สึกแม่งค่อนข้างที่จะแบบโคตรใหญ่โตเลยนะเหมือนเอาเอ่อเอาหม้อมาครอบหูยังไงอย่างนั้นเลยอะเหมือนเอาถ้วยกาแฟมาครอบหูแล้วก็ มันใหญ่เกินอะ <laughs> ดูแบบแม่งเหมือนมีออร่ารัศมีบนหัวเหมือนกับผมกำลังตรัสรู้แล้วก็จะมีออร่าแผ่มาฟริ้ง คือมันใหญ่จนแบบเออถ้าใครชอบหูฟังใหญ่ก็โอเคอยู่แต่ผมว่า มันใหญ่เกินไปอ่ะเหมาะสำหรับฟังฟังในบ้านนะหูฟังกับขนาดของผมหัวผมก็ไม่ก็ไม่ใหญ่มากนะหัวผมก็ขนาดพอดีพอดีกลางๆนะฮะใส่หมวกกันน็อกไซส์ M นะครับแต่หูฟังนี้มันก็จะดูแบบเทอะทะไปไม่ได้กลัวว่าคนหัวใหญ่จะใส่ไม่ได้เนี่ยดูขนาดหูฟังแม่ง มันจะใหญ่คับซอยไปไหนเนี่ยใหญ่แบบใหญ่โตมาก ลองเดี๋ยวดึงไมค์ออกมาก่อนดึงไมค์ออกมา ไมค์ดึงไมค์ออกมาไมค์ไมค์ดึงออกมาไมค์ที่ค่อนข้างจะดึงยากเล็กน้อยนะ มันจะค่อนข้างฟิตมากนะครับไมค์ก็ประมาณนี้นะฮะ ไมค์เห็นไหมไมค์ก็จะไม่ได้เกะกะอะไรมากมายนะครับเป็นติ่งสั้นๆแง่งๆออกมาสักเล็กน้อยนะ ก็เดี๋ยวมาใช้งานได้อย่างนี้ไม่เดียวนะครับ กับรายการลองของถูกนะฮะก็ถือว่าใช้โอเคนะครับเป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจนะส่วนประสิทธิภาพในการฟังเพลงนะครับโอเคเรามาลองเปิดเพลงฟังกันดีกว่านะครับ โอเคฟังเพลงอะไรดีใกล้จะคริสต์มาสแล้วนะฮะโอเคฟังเพลงกันหน่อยดีกว่า คริสต์มาสสะกดไงวะ X นี่สะกดอย่างนี้นะครับ ไปสะกด C อะไรก็ไม่รู้เมื่อกี้มึนๆเบลอๆนะ โอเคลองฟังดูแล้วกันนะครับ ตัวนี้นะฮะ ก็จะมีเสียงมี sound ออกมานะครับ เพราะชัดเจนนะฮะ ลองฟังลองฟังประมาณนี้นะฮะ โอเค อืม โอเค โอเคโอเคโอเคประมาณนี้แล้วกันนะครับแล้วก็จะมีในส่วนของ driver นะ driver driver เรามาดู driver กันก่อนนะครับ driver driver ของหูฟังนะครับ Oker ก็จะมาพร้อมกับ driver ด้วยหน้าตา driver ก็จะเป็นแบบนี้เลยนะฮะโลโก้ค่อนข้างไอคอนค่อนข้างแบบเฉยเฉยนะครับหน้าตาก็ดูเฉยเฉยเลยทีเดียวนะ ก็จะมีในส่วนของ equalizer นะครับก็จะสามารถปรับแต่งได้สี่แบบด้วยกันนั่นเองนะครับสี่แบบสี่โปรไฟล์สามารถบันทึกได้ปรับเพิ่มเบสปรับลดเสียงกลางปรับให้มันพอดีพอดีแล้วแต่ character ของเสียงที่เราฟังนะครับประมาณนี้นะแล้วแต่โปรไฟล์นะครับก็จะบันทึกได้กด reset ปุ๊บมันก็จะ reset ให้นะฮะประมาณนี้นะครับในส่วนของเมนูแรกนะครับ ส่วนของเมนูที่สองนะครับเมนูเอฟเฟกต์นะฮะ ก็เอฟเฟกต์ต่างๆมี non effect ก็คือไม่ไม่เปิดเอฟเฟกต์อะไรใช้งานก็เป็นเสียงเพลงปกติแบบ original ไม่ผ่านการปรุงแต่งนะครับ แล้วก็ในส่วนของ Theater นะฮะโหมดโรงหนังก็จะให้ Sound Stage ที่ค่อนข้างกว้างนะครับค่อนข้างกว้างมาจากหลายทิศทางนะฮะเขาเรียกจะเป็นในส่วนของ Sound Stage นะฮะก็ Driver กับตัวหูฟังเนี่ยก็จะปรับแต่งปรุงแต่งเสียงมาให้เสียงก็จะผ่านการปรุงแต่งออกมาสักนิดนึงนะฮะให้เสียงที่มิติแตกต่างกันไปนะครับในส่วนของ Bathroom นะครับ Bathroom แน่นอนว่าเหมือนร้องเพลงในห้องน้ำอาบน้ำฟังเพลงในห้องน้ำเสียงก็จะก้องก้องกว้างๆกลวงๆอะไรประมาณนั้นเลยนะครับผม โอเคนะฮะ แล้วก็ส่วนของ living room ในส่วนของห้องนั่งเล่นนะครับ ก็จะให้ sound stage ที่ค่อนข้างที่จะพอดีพอดีฟังสบายฟังสบายนะครับผม แล้วก็ในส่วนของ carry door นะครับ ก็จะเหมือนกับว่าเป็นเสียงแบบกว้างๆมาจากข้างหน้าเหมือนแบบประมาณแบบโหมดโอเปร่าอะไรประมาณนั้นนะฮะ แล้วก็ไมค์ไมค์ไมค์ตัวนี้นะฮะ ก็จะเห็นว่ามันกระพือกระพือกระเพื่อมกระเพื่อมได้ก็หมายความว่ามันใช้งานได้นะครับ ก็สามารถปรับ gain ได้ปรับความดังเสียงได้นะ แล้วแต่ความเหมาะสมในการใช้งานนะครับ ก็ปิดไมค์ boost ไมค์แล้วแต่จะใช้งานนะ ก็ในส่วนของ Virtual เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ ก็คือการจำลองเสียงให้กลายเป็น เจ็ดจุดหนึ่ง นั่นเองนะฮะ เมื่อกี้เเราเราลองฟังเพลงไป เราลองฟังเพลงใน YouTube ใช่ไหมก็จะเป็นเสียงแค่ซ้ายขวาสเตอริโอธรรมดานะ YouTube จะแยกได้แค่นี้นะครับ แต่เมื่อ YouTube เนี่ย ให้เสียงผ่านออกมาแล้วสู่หูฟังเราเนี่ย เจ้าไดซอฟต์แวร์ตัวนี้เนี่ย เจ้า driver ซอฟต์แวร์ตัวนี้จะผ่านการปรุงแต่งเสียงให้เสียงสเตอริโอนั้นน่ะกลายมาออกมาเป็นเสียงแบบอ่า surround เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับผม นะฮะเสียงเสียงไมค์วันนี้อาจจะไม่สะดวกนะครับผมก็แล้วก็ในส่วนของตรงนี้ก็จะเป็นแบบ ปรับทิศทางของตำแหน่งเสียงนะครับ สังเกตว่าตรงนี้จะเป็น C นะ C C นี้ก็จะเป็น Center นะครับ แล้วก็ Subwoofer จะให้อยู่ด้านหน้า มันจะจำลองเสียงให้อยู่ด้านหน้าของเรานะครับ แล้วก็ left side right side นะฮะก็อยู่ตำแหน่งของลำโพงต่างๆ รอบทิศทางเลยนะครับ ทั้งหมด หก ตัวด้วยกันวนรอบตัวเราเลยนะฮะก็จะจำลองเสียงในนี้นะครับ อยู่ในนี้นั่นเองนะฮะก็สามารถเลื่อนจุดที่ให้เสียงไปอยู่ได้นะครับ ว่าจะให้เสียงจากด้านหน้าเนี่ยมาทางไหนซับวูเฟอร์อยู่ตรงไหนนะฮะแล้วแต่หรือสามารถปรับแต่งได้ด้วยตัวเองนะครับ เลื่อนไปไว้ตรงไหนก็ได้แล้วแต่นะฮะ สามารถปรับแต่งได้ตามใจเราต้องการเลยนั่นเองนะครับ เพลงอะไรดี เพลงอะไรดี เพลงเมทัลเลยแล้วกัน อ่าเจอเพลงอะไร เพลงอะไร Stricken เพลงนี้ก็โหดๆร็อกๆได้ใจนะครับ ลองฟังดูเมทัลนะ เรียกได้ว่าเพลงร็อกเมทัลเนี่ยฟังแล้วหน้าสั่นนะครับ หน้าสั่น หน้าสั่น หน้าสั่นทีเดียวนะถือว่าใช้ได้ กีตาร์โซโล่เสียงวากเสียงอะไรเนี่ยค่อนข้างจะได้ใจทีเดียวนะครับ เสียงกีตาร์นี่แสบเป็นรูดากเลยทีเดียวนะ ขอใช้เสียงของ โอ้โห แนว Heartrocker User request my heart มานะครับ อันนี้เพลงวงอะไรผมไม่เคยฟังเหมือนกันนะ โอเค ลองฟังดูด้วยกัน ฟังดูฟังดู character ก็ประมาณนี้นะ สังเกตว่า sound stage ของเสียงเนี่ยจะให้แบบค่อนข้างจะกว้างตาม character ของ เจ็ดจุดหนึ่ง นะครับ อันนี้ก็ผ่านการกลั่นกรองมาจาก driver ของหูฟังเนาะ คน request พี พี เอ พี มานะครับ เราก็จัดให้เขานะครับ จัดไปหนึ่งซิงเกิลที่ฮิตลั่นบรรลือโลกนะคนดู อันนี้ใช่เปล่าไม่ใช่แล้วอันนี้มันเวอร์ชันรีมิกนี่หว่า เวอร์ชัน original จากไหนเนี่ย original นี่ไง original หนึ่งล้านหนึ่งล้านครั้งยอดวิวนะฮะเขาเรียกว่าเป็นเพลงที่ประสบความสำเร็จโคตรๆนะครับ ไม่มีเชื่ออะไรเลยนะฮะ ถ้าเต้นนี่เป็นแรงมากนะครับประมาณนี้นะอ๋ออยู่กันให้จบรายการนะครับมี สิทธิ์รับหูฟังไปแบบฟรีๆเลย
I have a pen.
นั่นเองนะฮะ
I have an apple.
อ๋อ
Uh,
I have a pen
apple pen. I have a pen.
I have an apple
I have pineapple.
อืมประมาณนี้ครับ
Uh, pineapple pen.
โอเค ประมาณนี้ละกันสำหรับหูฟังนะครับดูหนังฉากที่ระเบิดลงเยอะอย่างเรื่อง
Apple.
Wind Talker Wind Talker Artillery Scene นะก็เรียกได้ว่าระเบิดกันสะบั้นหันแหลกแหกกระจุยกระจายนะครับระเบิดลงเยอะมากเลยทีเดียวนะหนังแบบสงครามอะไรประมาณนั้นเลยนะครับ ก็จะให้ soundstage ที่ค่อนข้างที่จะเหมาะกับการดูหนังมากๆนะฮะในเรื่องนี้นะครับใครที่ซื้อไปดูหนังไม่มีผิดหวังแน่นอนนะเปิดจอใหญ่เลยแล้วกันนะครับ เต็มจอเต็มจอนะจัดไปแบบสะใจสะใจนะครับเรื่องนี้ก็ The Wind Talker นะครับเป็นหนังเกี่ยวกับ การเป็นอะไรอะ Radio Man ในช่วงสงครามโลกครั้งที่สองนะครับก็จะทำการบุกเข้าตีโดยใช้ การติดต่อสื่อสารของพวกอินเดียนแดงนะเป็นการป้องกันญี่ปุ่นถอดรหัสนั่นเองนะครับเพราะญี่ปุ่นเนี่ยไม่รู้ภาษาของอินเดียนแดงนะครับ ก็จะเป็นความได้เปรียบในการส่งสารของฝั่งอเมริกาเขานะพระเอกก็เป็นนิโคลัสเคจเล่นนะฮะ มาแล้วมาแล้วฉากนี้นะครับแนะนำเลย เรียกได้ว่า น่าสั่นน่าสั่นน่าสั่นเรียกว่าสั่นเวอร์ไปนะครับไม่สั่นแบบกระพือกระพือแบบพอแบบประมาณประมาณที่รู้ว่าสั่นได้นะฮะโหมดไวโหมด vibration นะครับประมาณนี้นะฮะ โอเคสำหรับการดูหนังนะครับก็ถือว่าใช้ได้นะประมาณนี้เลยนะครับ Battlefield หนึ่งนี่ก็เป็นเกมที่เสียงประกอบถือว่าโอเคมากนะถ้าเทียบกับ Call of Duty แล้วนะในเกมคู่กัดกันระหว่าง Battlefield หนึ่ง กับ Call of Duty Advanced Warfare ผมให้ Call of Duty Advanced Warfare เนี่ยเป็นแบบเด็กอมมือไปเลยนะฮะ Battlefield หนึ่งเนี่ย Sound Stage การทำเสียงต่างๆเนี่ยค่อนข้างกว้างมากๆเลยแมปเขาจะมีแบบปัจจัยหลายอย่างในการส่งเสียงมาจากรอบทิศทางนะไม่ว่าจะเป็นเสียงรถถังเสียงเครื่องบินเสียงระเบิดเสียงเรือรบเสียงอะไรโอ้เต็มไปหมดพาหนะพาหนะนะครับถ้าบ้านใครนะใช้ลำโพง ห้าจุดหนึ่ง Channel เนี่ยเล่นเกม Battlefield หนึ่งเนี่ยเขาบอกเลยว่ามันมากๆเหมือนเอาตัวเองไปนั่งอยู่กลางสนามรบจริงๆนะฮะแต่คนที่ไม่มีงบขนาดนั้นนะครับก็ซื้อหูฟังตัวนี้ Oker เจ็ดจุดหนึ่ง เอ็กซ์ เก้าสิบสาม นะฮะไปใช้ฟังก็จะสามารถจำลองเสียงแบบรอบทิศทางได้เลยนะครับผมนะครับเรามาฟัง Sound Stage ของไอ้เจ้า Driver หูฟังกันดีกว่านะฮะเดี๋ยวก็จะอธิบายให้ฟังว่าเสียงมันเป็นยังไงนะครับแต่ตอนนี้ก็ดูอธิบายการเล่นเกมอะไรไปพลางๆนะจะได้เห็นภาพกันนะครับสังเกตครับเสียง Sound Stage นะฮะ
Enemy group coming in!
กับ ฉากหลายๆอย่างนะก็เรียกได้ว่า
Let's just hightail it for Cambrai!
มันค่อนข้างจะ กว้างเลยทีเดียวสำหรับ Battlefield นะครับ
Straight down the main road! That's exactly where they'll be coming from.
เสียงทรัพยากร เสียงแวดล้อมต่างๆเสียงแวดล้อมต่างๆนะ
Edwards, find us a position so we can hit them when they arrive.
แล้วก็สกัดกั้นการบุกของรถถังฝั่งศัตรูไว้ก่อนนะครับ หูฟังดีนะครับ ฟังเสียงเดินใน ซี เอส จี โอ ได้นะครับรถถังฝั่งศัตรูมาแล้วนะครับ เล็งเผื่อคำนวณแล้วก็ยิงเข้าไป โดนไหมวืดนะครับวืดวืดเอกเสียดาย เฮ้ยป้างโดนไปหนึ่งเม็ดนะครับ ถึงกับหยุดเลยทีเดียวนะ ถึงกับนิ่งทีเดียวนะครับ โอ้โห เอาเม็ดที่สองไป เม็ดที่สองนิ่งไปแล้ว นิ่งไปแล้ว มันสวนนะครับ มันสวนวืดวืดบ้านะวืดนะ ไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ชาเลโนนะครับอันที่สอง อ่าคิดจะสู้กับ Heavy Tank เหรอ มีทางเส้นหรอกนะปัง สังเกตครับเสียงค่อนข้าง หน้าสั่นเลยทีเดียว หน้าสั่นเลยทีเดียว ในจอก็สั่นแล้วนะ soundstage นี่ก็ยังสั่นด้วยนะครับเนี่ย soundstage เสียงเบสค่อนข้างบานนะครับ บานมากนะฮะมันจะกระพือมาก แล้วก็รวมกับ vibrator เนี่ยทำให้มันแบบ เป็นเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวจะตายแล้วนี่หว่าจะตายแล้วนี่หว่าจะตายแล้วนี่หว่า ทำให้แบบได้อรรถรสในการเล่นเกมอย่างมากเลยทีเดียวนะ ก็ประมาณนี้ในการสำหรับเกม Battlefield หนึ่งนะครับ อ่าหูฟังเทพช่วยเล่นเกมดีขึ้นจริงหรือไม่นะครับ จริงดิ ยิ่งแรงยิ่งดีนะฮะหรือไม่จริงอยู่ที่คนเล่นนะฮะก็หูฟังเทพนะครับก็ช่วยให้เล่นเกมดีขึ้น user ส่วนใหญ่ก็โปรดว่าจริงนะครับจริงมากๆเลยทีเดียวนะแต่ไม่จำเป็นต้องว่าหูฟังแพงนะฮะหูฟัง Oker ราคาไม่ถึงพันบาทแยกแยะเสียง เจ็ดจุดหนึ่ง ได้ก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับในการใช้งานนะฮะเล่นเกม เอฟ พี เอส ทั่วไปหรือว่าไม่จริงอยู่ที่คนเล่นอันนี้ก็มีส่วนฮะถึงแม้หูฟังจะเทพแค่ไหนแต่เราก็ยิงไม่โดนมันก็ทำอะไรไม่ได้อยู่ดีจริงปะอืมก็จริงนะอ่าใครที่อยากได้ใครที่อยากได้ให้ผมเถอะให้ผมเถอะแน่นอนจะทำตามทำตามกติกาครับหนึ่งสิทธิ์หนึ่งเสียงมีสิทธิ์ลุ้นรับหูฟังตัวนี้ไปได้ฟรีๆนะฮะก็ในส่วนของอยากได้มีโอกาสอยากได้เยอะก็ไปตามพ่อแม่พี่น้องกกอึ้มเหล่ากกเลี้ยงอะไรก็แล้วแต่นะไปลากทั้งตระกูลเลยมาช่วยโหวตมาช่วยคอมเมนต์มาช่วยขัดช่วยไลค์แชร์นะก็จะมีสิทธิ์ลุ้นรับได้มากขึ้นอีกนะครับแต่จริงๆนะผมว่าเรื่องหูฟังเนี่ยก็อยากจะให้ความสำคัญกันสักนิดนึงนะครับเพราะว่ามันส่งผลกระทบกับหลายๆอย่างกับตัวเราด้วยนะครับหนึ่งเลยช่วยในเรื่องการเล่นเกมสองอรรถรสสามเรื่องการฟังเพลงที่ไพเราะสี่ถนอมหูห้าช่วยให้สบายหูในการฟังนานๆด้วยนะครับเจ้าตัวนี้เนี่ย เมื่อกี้ใส่มาสักกี่นาทีแล้วยี่สิบนาทีได้แล้วมั้งยังไม่สุดเจ็บหูเลยนะเพราะ ear cup มันกว้างใหญ่มากนะฮะตัว ear cup เนี่ยใหญ่มากนะครับแน่นอนว่า NotebookSPEC มีของมาแจกทุกๆวันทุกๆคืนทุกๆรายการเลยทีเดียวนะติดตามชมกันได้ไลค์แชร์คอมเมนต์กันมาเยอะนะครับผมโอเคโอเคอย่าให้เสียเวลานะครับไลค์แชร์คอมเมนต์กันมาเยอะแล้วนะตอนนี้นะครับเราจะทำการสุ่มจับแจกหูฟัง Oker เอ็กซ์ สาม เอ็กซ์ เก้าสิบสาม เจ็ดจุดหนึ่ง Vibration Gaming Headset ชื่ออะไรยาวชิบหายนะฮะก็จะมาแชร์จับแจกหน้าตอนนี้นะครับ นะฮะโอเคนะครับพร้อมแล้วนะครับพร้อมแล้วนะตอนนี้นะครับสามร้อยยี่สิบเก้าคนที่อยู่ณตอนนี้ทุกคนมีสิทธิ์ลุ้นรับหมดนะครับอย่าลืมไลค์แชร์คอมเมนต์นะฮะถ้าไม่ไลค์แชร์คอมเมนต์ก็จะไม่มีสิทธิ์ลุ้นรับหูฟังนะครับที่ผมจะใส่อยู่ตอนนี้เลยนะฮะตามนี้นะฮะแนวนับถอยหลังพร้อมกันนะครับสาม สอง หนึ่งจับเลยครับคนแรกนะฮะคนแรก แจ้บางอารมณ์คุณแจ้บางอารมณ์อยู่ไหมเอ่ยถ้าอยู่ส่งเสียงหน่อยครับคุณแจ้บางอารมณ์ครับ นะครับรอสักครู่หนึ่งนะฮะคุณแจ้คุณแจ้พี่แจ้ครับขอเพลงหน่อยครับใจจ้า คนละแจ้กันนะ นะครับคนละแจ้กัน นะครับโอเคมี user บอกเทเลยนะครับไม่อยู่นะไม่อยู่เราจับแจกกันสามคนเท่านั้นนะครับสามคนเท่านั้นนะฮะโอเคขอคนที่สองแล้วครับนับถอยหลังครับ สาม สอง หนึ่งแจกเลยครับ ฟับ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 คุณห้าห้าห้าคนอะไรชื่อห้าห้าห้าวะเนี่ยคุณห้าห้าอยู่ไหน ห้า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  ห้าห้าห้าคนมีคนชื่อนี้เหรอยังไม่เห็นเลยนะครับเนี่ย user เริ่มมานะครับไม่อยู่นะครับไม่อยู่โอเคครั้งสุดท้ายครั้งที่สามนะครับครั้งที่สามถ้าครั้งนี้นะครับไม่มีคนอยู่นะ ผมจะติดต่อไปทางหลังไมค์นะครับเพื่อให้เป็นการเสียเวลานะครับเดี๋ยวดูก่อนโอเคมีเวลาอีกห้านาทีเนาะเราก็ทำงานสุ่มแจกไปเรื่อยๆแหละตอนนี้จะจับแล้วนะครับสาม สอง หนึ่งจับเลยครับ ปั๊บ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 คุณชิพิพัฒน์คุณชัยพิพัฒน์นะครับคุณชัยพิพัฒน์อยู่ไหมเอ่ย คุณชัยพิพัฒน์ ชัยพิพัฒน์ชัยพิพัฒน์ชัยพิพัฒน์ถอยหลังครับห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ศูนย์คุณชัยพิพัฒน์สละสิทธิ์นะครับโอเคจับต่ออีกทีนึงเลยฮะจับไปเรื่อยๆนะฮะจับเลยครับฟึบ ต่อไปต่อไปคุณกิติศักดิ์กิติศักดิ์ refresh แล้วรอดูชื่อคุณกิติศักดิ์มาครับ กิติศักดิ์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 ไม่อยู่นะครับนับสาม สอง หนึ่งคุณกิติศักดิ์คุณกิติศักดิ์ไม่อยู่นะครับผมคุณกิติศักดิ์โอเคนะฮะสุ่มจับครั้งที่สี่ครับผมไอ้ครั้งที่ห้าแล้วกันจับเลยครับ ต่อไปคุณคุณภาคินโพอะไรเนี่ยโพโพศิลาคุณภาคินโพศิลานะอยู่ไหมเอ่ยคุณภาคินโพศิลาคุณภาคินโพศิลามาไหมมาไหมมาไหมจับต่อเลยครับ refresh ต่อเลยฟับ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 คุณกุ๊กไก่โสพลกุ๊กไก่โสพลอยู่ไหมกุ๊กไก่โสพลจะไปอย่างเร็วแล้วอีกสองนาทีเท่านั้นในการจับรางวัลนะฮะกุ๊กไก่โสพลนับถอยหลังครับห้า สี่ กุ๊กไก่โสพลอยู่ครับเรียบร้อยครับคุณกุ๊กไก่โสพลถือว่าเป็นผู้โชคดีได้รับหูฟัง Oker X เก้าสิบสาม จากเราไปนะครับผมโอเคนะฮะตามนี้นะครับผมก็ ขอบคุณทุกๆคนที่ติดตามรายการนะครับโชว์ของถูกแล้วก็เจอกันนะอีกทีสัปดาห์หน้านะครับแล้วก็ขอขอบคุณนะฮะทุกๆคนที่ร่วมกิจกรรมในวันนี้นะครับผมร่วมมาฟังประสบการณ์ในการใช้หูฟัง Oker แล้วก็หูฟังที่ตัวนี้นะฮะเรียกได้ว่าเป็นหูฟังที่ค่อนข้างที่จะคุ้มค่าคุ้มราคาน่าใช้งานใครมีงบ หนึ่งพัน บาทอยากได้หูฟังดีๆ เจ็ดจุดหนึ่ง รอบทิศทางนะตัวนี้ไม่มีผิดหวังอย่างแน่นอนนะครับผมอยากแรงไม่จำเป็นต้องแพงนะครับติดตามชมกันได้ที่รายการโชว์ของถูกกับ Admintun นี่เองนะครับผมโอเคนะครับขอบคุณทุกคนด้วยนะครับแล้ววันนี้นะครับ Admintun ขอลาไปก่อนเพียงเท่านี้นะครับแล้วก็ติดตามรายการโชว์ของถูกกันได้ทุกวันพุธเวลา ห้าโมงถึงหกโมงเย็นนะครับ